ยามวายวัน <coughs> มาส่งค่ะ อันใน ภาคปัน ตับซึก RCSS เท่าขนะ เมื่อไรมือ ตับซึกบ้องจู้เขา อ่า อ่านลืบอ่าน ลำเต็มอ่านเฮอ RCSS มีที่อยู่ในแผ่นดินใต้ในก็ ลาดนำเติกดีสุดออกค่ะนะ ว่า คือกว่าโฮมมินอ่องแหลงแฮ เอาเครื่องมืออันคึดกาบนั้นมาค้ำกัน หากมันหูล้ำหูเหลียงฮะ จังหือก็ยากมันกึดย่างอะไรก็ หลูไรห้ำให้หลูไรเฮ็ดให้ถึงเตี้ยฮะ อย่าไปใครอุบะครับ นั่นเมื่ออุบใต้มันหูมันป่องกันก็ อุบมานโฮมมานเอาครับละ มานเป็นก้นก้นกุ้มกำอยู่ย่างเมืองใต้นะ ก็โฮมมินอ่องเหลียงเฮียขึ้นเพียวมวยเขาไปครับ ยามยาม นั่นเมื่อว่าเอาไล่หลีต่อกันไล่เขาใครเอาไล่หลีก็ นั่นเมื่อเขา ต้องไม่เลือดต้องไม่ยางนะก็มันโหลเห็นนะเนาะฮะ อยู่ที่ไรก็ล้ำตึกล้ำยืดที่ที่ไหนมัน ป่นตีป่นเหรียญมันน่ะ มันโหลไร หนังฮือหนังว่าเมืองใต้มัน มันตีลู่ตีเหลียวอยู่ยาวใน เขาบ่เฮ็ดให้มันสุกยุงอยู่ในก็ ให้มันสุกยุงเต็มตีครับให้มันเหลียวเต็มตีเฮ มีปูเหมอมีปูเหมอมีจ่อเหมอเฮ็ดจังพายฮะ มันใครเป็นหือปล่อยเป็น ในในก็แค่เอาก็เพื่อว่ามันมี มันมีเครื่องมือเข่งเขาเลยเขาจังว่า อ่า เปลี่ยนอะไรจังไหน ก็ค่ายุ่มย้ำอยู่เพราะว่า RCSS ก่อโคมมาในใน ตั้งมาตั้ง RCSS ขึ้นอ่อนกันล้ำลือปันเขาหลปันเขาอยู่ในแผ่นดินเมืองโฮมตุ่มเนี่ยฮะ ก็เพื่อเขาจังไหนมัน มันเปลี่ยนเมือง เขาไป ป้องหนังหือหนังเขาใครเฮ็ดให้มันสุกยุงว่าขนาด หนังหือหนังเขาเฮ็ดให้ก้นวัดก้นเมืองบ่ไรอยู่ไรลีอยู่เอา เขาอ่านเฮ็ดให้ว่าไรตุกค่าไรไรยากไรพานเอาไว้น่ะ เขาอ่านคาอ่านล่างเผ่าพันธุ์ RCSS ขนาด เมื่อเป็นซึ่งนั้นก็ โดดเลยห้ำเต็มตีเอาครับเจ้าเขาเคยฮู้ เปลี่ยนหางปล่อยให้มันเปลี่ยนเหตุการณ์ คมดังมินอ่องเหลียงเหี่ยวก็ค้ำมันมัน ยุ่มยำเครื่องมือมันมันตื้นหลีกว่าเขา มันตื้นหลีหรือเขา ပေႃးႁူမ်ႈတင်းမိၼ်းဢွင်ႇလႅင်ဝႃႈၼႆ ယူႇၼႂ်းဝဵင်းၵေႃႈလႆႈ ၵႂႃႇတၢင်းလႂ်ၵေႃႈလႆႈ ၵဵပ်းၵူၼ်းၼႂ်းမိူင်းၼၼ်ႉ ၵူၼ်းဢၼ်ၵူၼ်းတႆးယူႇၼႂ်းဝဵင်း ၵဵပ်းမႃးႁဵတ်းသမ လူเขา လူႁႂ်ႈၶဝ်လႆႈယူႇၼႂ်းၽႅၼ်ႇလိၼ်မိူင်းႁူမ်ႈတုမ်ယဝ်ႉ။ ၼႂ်းမိူင်းတႆးၼႆႉၵေႃႈ လူပၼ်ၶဝ်မီးဢႃႈ လူထွၼ်ပႃးႁၢၵ်ႈပႃးႁူဝ်မၼ်းမူတ်းဢႃႈၶႃႈ ၵူၼ်းၸိူဝ်းၼႆႉ လူၶႂ်ႈဢုပ်ႇၶႂ်ႈၼႄၶဝ်ၶႃႈ ပေႃးၶဝ်ၶႂ်ႈဢုပ်ႇ ၶဝ်ဢမ်ႇႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆႁႃႉ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ ဢမ်ႇထွမ်ႇၵၼ်ၶႃႈလူး ထွၼ် ထွၼ်ၵေႃႈထွၼ်ဢွၵ်ႇ ထွၼ်ဢွၵ်ႇ ထွမ်ႇၵႂၢမ်းၵၼ်ႁႂ်ႈလႆႈ ထွႆပၼ် ထွႆပၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၶဝ်ဢမ်ႇႁူႉတီႈပေႃးၼႃႇ ပေႃးလႆႈၶိုပ်ႈတေဢဝ်သွၵ်ႇ ပေႃးလႆႈသွၵ်ႇတေဢဝ်ဝၢႆး ပေႃးလႆႈဝၢႆးတေဢဝ်ဝႃး ႁႂ်ႈၼႆၵႂႃႇတိၵ်းတိၵ်းၼႃႇ။ ၼႂ်းမိူဝ်ႈၸိူင်ႉႁိုဝ် ၶဝ်ၶႂ်ႈႁဵတ်းႁႂ်ႈမိူင်းတႆးသုၵ်ႉသၵ်ႉၵေႃႈ ၼၼ်ႉလူဝ်ႇႁၢမ်ႈပႅတ်ႈႁႂ်ႈမၼ်းတဵမ်တဵမ်ထူၼ်ႈထူၼ်ႈႁႂ်ႈၵမ်းၼိုင်ႈ။ မိူဝ်ႈၽွင်း RCSS တိုၵ်ႉယိုဝ်းမၢၼ်ႈယူႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ၶဝ်ၵေႃႈဢမ်ႇယိုဝ်း။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ RCSS ၵိုတ်းတိုၵ်းၵၼ်တင်းမၢၼ်ႈ ၶဝ်ၵေႃႈသမ်ႉလိူၵ်ႈမႃးႁႃလမ်းယိုဝ်း RCSS ယူႇၵူၺ်း။ ၼႂ်းမိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်ၵေႃႈ ၼင်ႇႁိုဝ်ၼင်ႇမၼ်းတေယူႇႁူမ်ႈၵၼ်လႆႈ ၼႂ်းမိူင်းလဵဝ်ၵၼ်ၼႆၵေႃႈ RCSS ၵေႃႈၶဝ်ႈႁူမ်ႈဢၢႆႈပွၵ်ႉႁႂ်ႈၶဝ်လႃႈ ၶဝ်ႈႁူမ်ႈဢၢႆႈပွၵ်ႉႁႂ်ႈ ဢဝ်ၶိူင်ႈယိပ်းတိုဝ်းဢၼ်လီလီ မႃးႁၢမ်ႈမၼ်းၶဝ်ၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ လၢတ်ႈၼႄ ပီ ဂျီ ဢႅပ်ႉ ႁေ လၢတ်ႈၼႄဢၢႆႈ P P T เอ่อ พี ที เอฟ ႁေ ဢၼ်တီႈပဵၼ်ၵႂႃႇၵေႃႈ ပိူဝ်ႈငဝ်းလၢႆးမၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၵူၼ်းမိူင်းလဵဝ်ၵၼ် ၶိုၼ်းဢဝ်ၵၼ်တၢႆၶိုၼ်း ၶိုၼ်းၶႃႈၵၼ်တၢႆၶိုၼ်း တီႈတီႈတႄႉ မၼ်းႁၼ်ဢီႈသင်ႁႃႉ မၼ်းလႆႈၼမ်ႉလႆႈတူဝ်ဢီႈသင် မၼ်းတၢႆလၢႆလၢႆၵူၺ်း။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၼင်ႇႁိုဝ်ၼင်ႇတၢႆၼႆႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈမၼ်းလႅဝ်ၵၼ်ပႅတ်ႈၽၢႆႇၼိုင်ႈႁႃႉ၊ ႁႂ်ႈမၼ်းလႅဝ်ၵၼ်ပႅတ်ႈၽၢႆႇၼိုင်ႈ ၼင်ႇႁိုဝ်ၼင်ႇတၢႆၵေႃႈ ႁူမ်ႈတင်းမၢၼ်ႈႁေ ၶမ်း ၶဝ်ဝႃႈၶဝ်တေယိုဝ်းမၢၼ်ႈ တေႃႇထိုင်ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ဢမ်ႇႁၼ်ၶဝ်ယိုဝ်း။ ပေႃးၼႂ်းမိူဝ်ႈဝႃႈ ၶဝ်သမ်ႉပဵၼ်ၽၢႆႇမႃးလမ်းတိုၵ်းလမ်းယိုဝ်း RCSS ႁိုဝ် ပေႃးၼႆၸိုင် မိူဝ်ႈၽွင်း RCSS ယိုဝ်းမၢၼ်ႈ ၶဝ်ၵေႃႈဢမ်ႇယိုဝ်းၼႃႇ။ မိူဝ်ႈလဵဝ် ၶဝ်ၵေႃႈသမ်ႉမႃးယိုဝ်း RCSS ၼႃႇ။ RCSS ဢမ်ႇယိုဝ်းမၢၼ်ႈ ၶဝ်ၵေႃႈသမ်ႉမႃးယိုဝ်း RCSS။ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ်ၵေႃႈ လူဝ်ႇလႆႈႁၢမ်ႈဢဝ်ႁႂ်ႈ ဢဝ်ပူႁႂ်ႈမၼ်း ႁႂ်ႈမၼ်းလႅဝ်တႅဝ်ႉႁႂ်ႈၵမ်း ၼႂ်းမိူင်းတႆးၼႆႉ။
ก็เพื่อมันเฮ็ดอีสังเฮ็ดเจ้าหือก็มันถูกให้เมียวค่ะนะ ก้นวานก้นเมืองก็กวางปูกวางปลาอยู่นะเกณฑ์กลางมันในตายก็จอมกีจอมกลางมันในที่เดีย ปนหนึ่งปล่อยไว้ให้ไหนที่ที่หนึ่งก้นวานก้นเมืองก็เค้นที่เปลี่ยนกว่าเค้นที่ตายก่อนในเกณฑ์กลางให้ไหนกว่าที่ที่มันย่อมไหวพวก เยาก็ปุ่นตาลูกหลานอันว่านั่นปุ่นตาเมื่อนามาปุ่นตาวานเมืองปุ่นตาลูกหลานที่ไล่กัดเย็นอันมันเค้นมีลายมันเอาให้ปล่อยไว้ให้ไหนที่ที่นะ มันหลุไล่เหลียวข้างเลยข้างนึงเอาให้ พอที่กลุ่มปล่อยให้ไหนที่ที่ก็ มันตีเป็นในว่าที่ที่ก็หมอเย่าให้บอก หนังฮือหนัง เขาใครเตรียมปืนหายไว้เอาก็ให้มันหายถึงตีให้เอาค่ะก็ เนาะ อ่า ก็หันอยู่ค่ะน่ะ กูเมื่อกูว่าใน ในเมืองใต้ในมันเป็นเจ้าหือมันเป็นอีสังขึ้นมาในไผก็หันกูก็ฮะลู กวนเมืองก็เลยหู้ซ้อมกูก็ฮะลู ว่าเขาเฮ็ดอีสังเผยเฮ็ดอีสัง เมื่อว่าก็เขาก็ยอบ เอาเจ้าจามคือกว่า ดังลูกน้องบองไป กำพอง หน้ามือเขาอ่านเฮ็ดให้ใต้หนังกันไล่หลีกันขึ้นเขาก็ อำโลไล่หลีเอาให้เจ้าเขา ใจหลีก็หีกว้างกันว่านั่นท่านน่ะ เมืองเหลียวกันก็กระเย้าเฮือนเหลียวกันก็กระเย้าเพราะว่าไหนที่ที่กันมันอยู่จ้อมกันไรค่ะเจ้าเขา เอาละนะเมื่อว่าเขามีเอ็นแห้งใหญ่เขา อ่ามีมือด้านหนาวกว่าหาเงาว่า ไปจ้างหา เงาง่าหน่อยน่ะ อ่อนกันเลี้ยนเข้าหามีหนองเหลียงฮั่น ก็กาเฮากว่าเก้าในเมืองมันก็ป้อยอ่ะ โฮมกันโฮมกันตั้งมันอันโฮมมีหนองเหลียง ยก็อย่าไปกว่าเก้าในเมืองมันเฮาอยู่ในเมืองเฮานะเฮาติลืมในเมืองเฮานะก้อยไหนลาดฉะนั้น เฮาได้ฮับในเมืองเฮาในก้อยไหนเฮาเตรียมเอาก้นเฮากว่าจอยตะก้นในเมืองสูไหนก็ลาดปันจังนั้นนี่ก้อย เฮาได้ฮับ อันที่ จุ่มลูกพื้นในเมืองเฮาในในลาดปันมันให้ไหนเฮา ไอ้ปอกมันจอยครับ เจ้งหือก็มันเดินเดลีเฮ RCSS อยู่ก็เลียวนี่กะ นะ อยู่ก็เลียวเฮ หับขามตึกเบิ่นที่ที่มันก่อมปี้เบิ่นได้เขาหรอกเบิ่นมีลายหมู่ลายจุ้ม มันใจอยู่นะไล่ในมันเป็นไล่หมีบของมานในข้าก็ปองใจอยู่เว้นก็มานเขาก็โฮมอยู่นะอันโฮมได้โฮมเขานะมันก็ไล่อันที่มันเป็นไล่ที่ไล่เก่าอันที่มานเขาลาดนั่นน่ะว่า เอช จี ดี อาร์ ก็ให้เป็น เอ เอส อาร์ อ่าสองเมียวในนั่นน่ะอันที่มันเปลี่ยนอยู่เมื่อเดียวในจังว่ามันมีบมีบมีบนั่นมันใครมันก็เป็นอย่างนั้นก้อยกาโหลอะไรต่อรองมันว่าเฮาเต็มเป็น ที ดี อาร์ เป็น เอ เอส อาร์ อย่างเฮาเต็มเป็นซึกมาในกำเดียวในเฮาดีลุกพื้นในหลูว่าไหนครับเฮาตีเป็นซึกมานะแต่เฮาตีอยู่ในเมืองใต้เฮาก็เฮาหลูว่าไหนครับเย่าหลูโฮมหลูห้องออนหลูเอาลองจอยแถมที่ซึกมาเตรียมเตรียมทนทนในห้ามมันเขาครับมันเป็นแน่นั่งมันเป็นไหนหลูอะไรห้ามเดียวปล่อยปันกันมากกว่านำหนาวน่ะเพื่อมันโป้เลยคืบเดียวศอกศอกเอาแขนแขนไว้ดีๆนะลำกันลำปืดลำยื้อลำคากันให้ไหนที่ติ๊กไหนปันอยู่ปันย่างในปอกไหนน่าเมื่อว่าเมืองใต้เนี่ยเขาใครฉีกครับมันเปลี่ยนผิดเป็นพลอยก็ฉีกจ้อยเขาเฮค่ะฉีกให้มันเจียวเย่าให้มันเจียวเหลียวแล้วก็ลึบปัดเขาแบบมดหลบปันเขาอยู่ในแผ่นดินเมืองโฮมตุมในเหหมุยจุ้มเจ้าไหนถอนปลาหักปลาโหถอนปลาเจอปลาพันมันอันเป็นลูกก้นหลวงเขาที่ก็มีผมมีเมียต่างวันต่างเมืองหลบปันเข้ามาในเมืองเขาอันที่มีอยู่ในเมืองโฮมตุมเลยกะเหียมแปดมดมันดูให้ไหนครับปกคุดไม่คุดโหในเป็นเนี่ยเอาปอมไม่ในปอมเอากาเอากาโตนกว่าหลายก็ในตึกเหลือหักมันอยู่ในได้ขึ้นขึ้นมาในขึ้นเปลี่ยนไหนมาที่ที่นั่นน่ะว่าเขาเฮ็ดติดไตเข้ามาก็คาไตตึกได้มาก็ปานสืบปานเนาะครับลูกนั่นเมื่อมันหมอยาวหมอว่าเฮ็ดไหนปอก็ให้มันให้มันเยาในกาปานของ RCSS เมื่อแล้วเมื่อเขาใครเฮ็ดให้เมืองใต้ลู่อยู่ก็จอยเขาเฮ็ดให้ลู่เหให้มันเหลียวเหอำลกว่าโฮมป้องเขาเข้านะกว่าโฮมมาเนาะกว่าโฮมป้องเขานั่นได้ก็เพื่อเขามันยามเป็นก้นปกป้องวานเมืองมันดูกว่าโคมก้นอันตีปกป้องวานเมืองยามปกป้องวานเมืองเขามีบขนาดเพราะเขามีบได้เขาเปลี่ยนหรอกอันนั้นเขามีบแค่เขาเปลี่ยนรู้จังนั้นหรอกจังว่ารู้เฮ็ดอะ พออยู่ดีๆก็ตายดีเลยน่ะ นางเฮือนางตายก็ให้มัน ไล่หูดีกว่าที่มามัน หามันไล่หูเปโตโตเปโตซุ่มมันเหีย ตายก็ให้มัน หูล็อกหูลายมันอีกหนึ่งอันนี้มาตายจ่องเจอ ตายเป็นหลอกเป็ดลายกันน่ะ ไล่อีหยังขึ้นมาฮะลุง ชุ่มหลายๆก็ คนวานคนเมืองก็ไล่ปลายไล่เหลือทอด ขิงเปิ้นผูกไล่ผูกขิงเปิ้นเก็บก็ไล่เก็บ เพราะฉะนั้นก็หลูได้เฮ็ดให้ มันเจ้ามันโตอะไรครับ เพราะมันเจ้ามันโตปอก็ หันอยู่หั่นน่ะคนเมืองเฮากว่าเมืองเปิ้นก็ เปิ้นยอบเปิ้นมัด มีกามีขัน เอาตกคองตกตกคอกตกทอง บ่ตกทางเมืองไทยทางแคนอินบ่ก็ตกทางเมืองเขกำตีน กำหญ้ากินตีนแหกำมันก็ตายหูตีหูตัง ตายหลายตายหลอก เปิ้นป้อตายไปหลายๆ บ่ทางเมืองไทยเปิ้นเอากวดตกคอกเห เอาขึ้นมาปล่อยแค่นี้หนึ่งอยู่ ถึงอำตายก็ กว่าเมืองขี่ได้ ตายที่ที่ก็ ปานป้อเมื่อขี่เป็นชำล้อมแบตเมื่อเดียวเนี่ยเปิ้นปันเข้าออก นางให้นางกวนเมืองเตะไรทุกข้าวก็ ให้กันใจเอาแทงยุกหนึ่ง ยุกหนึ่งใหญ่ๆ ห้ำให้มันหุ่นหลำหุ่นเหลียงมันเวท มันเหมาะกับเหือ น้ามืออยู่กันลีๆมันไรก็ โดไลโฮมซึกอาจุยายเลยห้ำมันเขาหนา ว่าโฮมซึกอาจุยายห้ำมันเขามันได้เครื่องหมักมือจื้นยามในมันอินเตรียมให้เขาขาหรอ ลองกาต่างโต้ลองลองตาตีเอากาโต้ต่าง หมักมือจื้นยามก็มันก็จะหยาบมันเจ้าหนังอันที่เป็นอยู่อย่างวันมันได้ขาหรอก อันที่ไล่ป้ายไล่ถอยมันเขา มากูมือกูว่านะก็ก็เปื่อว่าการต่อส่งมันคืดกันนั่นขนาด จังว่า มันเปลี่ยน นางเฮือนางเขามีพระมันเปลี่ยนก็เอาเปลี่ยนให้กำนึงฮะนะ เปลี่ยนยาก็ขึ้นห้ามมันเขาแคบแคบให้กำนึง ว่าความด้านซึกหลงหวังจึงว่าไหนใน มันไหลกูเมียวใครมีดังเฮือมีมีดังกาแตงห้ามกูกูไล่ละนางเฮือนางเขาใครให้มันซุกซากว่าน่ะ เอ่อหน้าเมื่อเขาหูจักปอก็ มันโดเห็นไหนใคร เขามีบนะข้ามาเลยนะ เขาใครฮะมันเปลี่ยนนั่นฮะ ผู้อยู่อันว่าเมียนออกแรงในเขาออกจุ้มเขาไอ้มีบ ให้เขามีบให้ RCSS ใน วางเครื่องให้เป็น ดี ดี อาร์ หรือว่า เอส เอส อาร์ มันนั่นก้อยกามหลูว่างจากนั้นครับ หลูเป็นซึกอาจุยะ หลูคมเป็นซึกอาจุยะ พวกว่างจากนั้นก็เป็นซึกจันสองมีที่ปองชังก็ หลูคมเป็นซึกอาจุยะห้ามเขาครับ นะตั้งออกมันมีจากไหนวะขาด้วยนะเด็ หนึ่งอยู่หนึ่งเขาหาวแห้งมากกูมือกูวันเนี่ย พระเจ้าเขาสั่นเดียวเออไปอุบาเขาคนเครือเดียวกันเขาคนเมืองเดียวกันในติ๊กแดง เจ้าเขาก็ จะถูกเขาลืบเข้าแวดเมืองไทยมันจ้างอายุแล้วอะนะ ลองตั้งเคลัดมีหน่อยไหนครับมันขำอกขำใจนะมันหันหลายเจอหลายเมียวมันก็ กำไหลก็ว่า RCSS ถอยที่นั่นถอยที่ไหนซุ่มที่นั่นซุ่มที่ไหน เพิ่มใจก็ก้นหลวงมันจัดการมันเปลี่ยนเนี่ยมันก็มีอยู่สองลายนะฮะ ในบุคคลหลวงมันจัดการไล่ก็ ช้ำเตอ่อนเจะเจ้าลูกน้องก็อยู่ไกลเฮ็ดซ้ำ เอ่อเพราะว่า เจ้าหือ เย้าให้ปอกอดูเฮ็ดจังหนังอัน ขาวานั่นแหละ เมื่อไรมือ โฮมก็หลูกว่าโฮมอันเตียนแก่นแข็งมันนั่นน่ะ อำหลูกว่าโฮมมันอัน จุ่มลูกพื้นหนังกันเนี่ย มันมีที่ปองใช่ กว่าโฮมจุ่มลูกพื้นก็เต้นเลยขึ้นตึกมาหน่อยน่ะ แต่กว่าโฮมมาให้ห้ามมันเขานั่นแหละ เผาเป้มันอยู่ในว่าแน่น่ะ ลายมันลูกเฮ็ดจังไหนเอาให้อะ กว่าโฮมจุ่มลูกพื้นก็ตึกรอตึกมานขึ้น บางตึกเข็นเตยาวอ่ะ แต่กว่าโฮมมา